สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยได้ทำการปรับปรุงทีมชาติอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเพราะมีความไม่ตรงกันในแนวทางการทำทีมระหว่างสมาคมกับหัวหน้าผู้ฝึกสอนมาซาทาดะ อิชิอิ สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยประกาศแยกทางกับมาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในวงการลูกหนังไทยที่มาจากความไม่ตรงกันในแนวทางการทำงานและการวางระบบทีม แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้มีผลกระทบต่อการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทยสำหรับการเข้าร่วมฟีฟ่าเดย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งทีมชาติไทยจะต้องเผชิญกับสิงคโปร์และศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพ 2027 แนวทางการทำทีมไม่สอดคล้องกันทำให้สมาคมต้องตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอน ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังการประชุมระหว่างคณะบริหารฝ่ายเทคนิคของสมาคม โดยมีการประเมินและพิจารณาผลงานของอิชิอิในช่วงที่ผ่านมา ผลงานของอิชิอิในการคุมทีมชาติไทยตั้งแต่เดือนธันวาคม 2023 ถึงปัจจุบันมีอัตราชนะที่ 53% หรือชนะ 16 นัดจากทั้งหมด 30 นัด ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ดี แต่สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยมองว่าแนวทางการทำทีมไม่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสมาคม สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยได้ระบุในแถลงการว่าขอขอบคุณมาซาทาดะ อิชิอิและทีมสตาฟโค้ชทุกคนสำหรับความมุ่งมั่นในการยกระดับทีมชาติไทยและอวยพรให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพต่อไป แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนในเวลานี้จะมีผลกระทบต่อการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทยหรือไม่ ทีมชาติจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนหัวหน้าผู้ฝึกสอนในเวลาที่สำคัญและต้องเตรียมตัวเข้าร่วมการแข่งขันระดับสากล นี่คือจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างและควรพูดคุยกันเพิ่มเติม เพื่อให้ทีมชาติไทยมีความพร้อมสูงสุดในการเข้าร่วมฟีฟ่าเดย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยจะเร่งดำเนินการคัดเลือกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคนใหม่เร็วเพียงใดเพื่อความต่อเนื่องของทีม